สวัสดีครับพี่น้อง สุผู้สุคนครับ คลิปนี้ก็สิมาเฮ็ด สูตร สิบหน่วยล่างครับงวดวันที่สิบหกเมษายนหกห้าเนี่ยครับ สูตรนี้ก็ใส่หลักร้อยบนครับ ตั้ง หลักร้อยบนตั้งก็บวกในหนึ่งคงที่ตลอดครับ แล้วก็เดินหน้าสองหลักครับ ก็สูตรนี้ก็เดินดีครับพี่น้อง มาสิบหน่วยล่าง ก็ให้พี่น้อง เอาไปพิจารณาเมือง ว่างวดสิมานี่มันสิคือบ่ ก็ลองเมืองครับ กับสูตรก็คือสูตรครับพี่น้อง ก็ให้พี่น้องใส่ดุลพินิจในการเมืองในการชม มักกะจังจัดบ่มักกะผ่านครับ ครับก่อนอื่นก็ฝากคำเตือนครับพี่น้อง คำเตือนครับ ข้อมูลนี้เป็นแนวทางการคำนวณ หาตัวเลขล่วงหน้าเท่านั้นให้ท่าน ใช้ดุลพินิจในการรับชมครับ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภทครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ ขอบคุณทุกคนครับที่เขามาเมืองเขามากดติดตาม เขามากดไลค์กดแชร์ให้ครับขอบคุณทุกคนครับ ครับก็เริ่มกันเลยครับ สูตรนี้ใส่หลักร้อยบนครับ หลักบอยร้อยบนตั้งกระบวกด้วยหนึ่งคงที่ตลอดครับ ก็เดินหน้าซองหลักครับพี่น้อง เอางวดนี้เป็นตัวตั้งครับ แปดหนึ่งเก้าศูนย์หกแปด ข้างล่างออกสามหกนี่ครับเอางวดนี้เป็นตัวตั้ง หลักร้อยก็คือศูนย์ครับ ก็ดึงหลักร้อยออกมาครับ กับบวกด้วยหนึ่งคงที่ครับ ศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่งครับ หนึ่ง ก็เดินไปอีกแต้มหนึ่งครับก็เป็นสอง นี่ครับ งวดต่อมาเลขออกข้างบน รางวัลที่หนึ่งออกแปดแปดศูนย์หนึ่งห้าเก้า ข้างล่างออกเก้าสองครับ นี่ครับ เด่นของเขาก็มาครับนี่สอง นี่ครับสอง ก็ถือครับ เด่น เอาสองตัวเท่านั้นครับ งวดต่อมาครับ เก่างวดมันออกแปด แปดศูนย์ หนึ่งห้าเก้านี่ครับ เป็นตัวตั้งกันหลักร้อยก็คือหนึ่งครับ หนึ่งเขาก็ดึงหนึ่งออกมาเลยครับบวกโดยหนึ่งคงที่ครับ หนึ่งบวกหนึ่งได้สองครับ สองแล้วก็เดินแต้มไปหนึ่งแต้มครับสาม นี่ครับ งวดต่อมาเลขออกรางวัลที่หนึ่งออกเก้าสี่สี่ สามศูนย์แปด ข้างล่างออกสามศูนย์ครับเนี่ย เด่นของเขาก็มีสองสามครับ เข้าสามครับพี่น้อง นี่ครับ ก็ถือครับ งวดต่อมาครับ ก็เอา งวดนี้เป็นตัวตั้งครับ เก้าสี่สี่ สามศูนย์แปดนี่ครับ หลักร้อยคือสามครับก็ดึงสามออกมาครับ บวกด้วยหนึ่งคงที่ครับ สามบวกหนึ่งได้สี่ครับ ก็เดินแต้มไปหนึ่งแต้มครับก็เป็นห้าครับ นี่ครับ งวดต่อมาเลขออก ศูนย์เก้าแปด ห้าเก้าเจ็ด ข้างล่างออกห้าเจ็ดครับ เด่นของเขาก็เข่าครับเข่าห้าครับ ห้าหลักสิบครับ ถือครับ งวดต่อไปครับ เลขออกศูนย์เก้าแปดห้าเก้าเจ็ด หลักร้อยคือห้าครับ ดึงออกมาครับห้าบวกหนึ่ง ก็ได้หกครับก็เดินไปแต้มหนึ่งครับเป็นเจ็ด งวดต่อมาเลขออก ศูนย์หกหนึ่ง เก้าห้าศูนย์ ข้างล่างศูนย์เจ็ดครับ เด่นของเขาก็เข้าเจ็ดครับ เจ็ดหลักหน่วยครับ ถือครับ งวดต่อมาครับ ศูนย์หกหนึ่งเก้าศูนย์ห้าครับ หลักร้อยคือเก้า ดึงเก้าออกมาเลยครับบวกด้วยหนึ่งคงที่ครับ เก้าบวกหนึ่ง ได้สิบครับเอาศูนย์ศูนย์เดินแต้มไปหนึ่งแต้มก็ได้หนึ่งครับ งวดต่อมาเลขออก เจ็ดสามเจ็ด แปดหกเจ็ดข้างล่างศูนย์สามครับ เด่นห้องกับเข่าศูนย์ครับพี่น้อง ศูนย์ งวดต่อไปครับ เลขออกเจ็ดสามเจ็ดแปดหกเจ็ดครับ หลักร้อยคือแปดครับ ดึงแปดออกมาบวกด้วยหนึ่งคงที่ครับ แปดบวกหนึ่งก็ได้เก้าครับ เก้าเดินแต้มไปหนึ่งแต้มก็ได้ศูนย์ครับ งวดต่อมาเลขออก เก้าเจ็ดศูนย์หกหนึ่งแปดครับข้างล่างหนึ่งศูนย์ครับ เด่นของห้องก็เข่าครับเนี่ยเข่าศูนย์ครับ ถือครับ งวดต่อมาเลย เลขออก เก้าเจ็ดศูนย์หกหนึ่งแปดครับหลักร้อยคือหกครับ ดึงหกออกมาบวกด้วยหนึ่งคงที่ครับ หก ก็เป็นเจ็ดครับ ก็เป็นแปดครับ นี่ครับงวดสิจะถึงนี่ครับงวดสิบหกเมษายนนี่ครับ ก็รอผลครับพี่น้อง ว่ามันสิมาบ่ แต่ว่าเฮ็ดย้อนหลังอะ เดินดีตลอดครับ แต่เฮ็ดเป็นนา จักสิเป็นจังไดบัดนี้ ไก่พี่น้อง ใส่ดุลพินิจเอาครับ ว่ามันเป็นสิมาบ่ เราเอามาส้นกับสูตรนี้ สูตร เด่นอมตะนี่ กับส้นเด่นมาแรงนี่ ก็ได้ตัวเดียวครับ คือสามแปด ครับเพราะว่านี่มันเจ็ดกับแปดครับ เจ็ดบ่มี มีแปดตัวเดียวครับนี่แปดตัวเดียวก็คือสามแปด หรือมันสิมาลางสามแปด ก็ให้พี่น้องพิจารณาเอาครับ นี่ละอยู่ในนี่ละเลข บ่เกินนี่ดอก ไก่พี่น้อง เบิ่งเอา มักตัวใดก็จัดไปครับ แต่ว่าเด่นล่างนี่มีเจ็ดกับแปดครับ เจ็ดกับแปด เจ็ดผลมาส้นสูตรนี่ครับ เจ็ดผลมาส้นสูตรนี่ สูตรเด่นบนนี่ครับ สูตร สิบหน่วยบน ใส่หลักสิบเทียบนี่ครับ ตัวนี้สองสูตรนี่มันส้นกันที่เจ็ด หรือเจ็ดตัวนี้สีมา มาบนบ่ เจ็ดตัวนี้มาบนกับมีเท่านี้ ศูนย์เจ็ดสามเจ็ดเก้าเจ็ด แต่ว่าแปดนี่ผมมักแล้วล่ะนี่แปด ส้นกันตัวเดียวเลยครับนี่ส้นตัวเดียวแปด คิดว่าสิมาล่างครับ ทางเดินของเลขมันก็มาแนวนี้ครับ แต่พี่น้องใส่ดุลพินิจเอาแต่ว่าสูตรนี้เดินดีครับเนี่ย เนี่ยครับสูตรนี้เดินดี ก็ให้พี่น้องไปเฮ็ดย้อนหลังมึงหันบ่เสียก็เฮ็ดย้อนหลังมึงไปครับ ไอ้มีสิมีเข้าบนอยู่จักงวด เลขเด่นก็บ่หลายตัวครับมีสองตัว แต่ว่าเข้าดีครับสองตัวนี่เข้าดี ก็ใส่หลักเดียวครับ หลักร้อย บวกด้วยหนึ่งคงที่ครับ แต่ก็บ่มีผิดครับ พี่น้องสังเกตเบิ่ง ถึงงวดสิมามันสิผิดก็บ่ฮู้ บ่บอกบ่ได้คือกันครับ แต่เฮ็ดย้อนหลังนี่ถือเข้าทุกงวด จะเดินหน้านี่บอกบ่ได้ แต่ตัวสิผมมักมันไปส้นกับสูตรอมตะก็คือ สามแปดตัวเดียวครับ กลับตัวนำครับ พี่น้องมักบ่ล่ะ แต่ผมผมเทใจให้แล้วนี่ตัวนี้ตัวเดียวเน้นๆข้างล่างครับ พอมันส้นสูตร เด่นมาแรงนี่ครับ เด่นมาแรง สาม สามแปด หรือพี่น้องจะไปจับใส่ ตัวอื่นก็ได้ครับแล้วแต่พี่น้องมัก แต่ผมจับใส่ตัวนี้ กันพี่น้องมักตัวอื่นก็ไปจับใส่กันครับ พี่น้องมีสูตรเด่นๆก็มาจับใส่เนี่ยเจ็ดกับแปดนี่ นี่ก็เด่นล่างครับ มาสิบหน่วยล่าง ไม่เคยพลาดครับ ผมฟันให้ตัวเดียว เน้นๆ ตรงๆก็ หนักในจังน้อยครับ ตัวกลับก็ เบาๆ ก็แล้วแต่พี่น้องมักแหละครับ เดี๋ยวผมก็ให้เป็นแนวทาง ไว้ซ้ำนี่ พี่น้องมักก็จัดไปบ่มักก็ผ่านครับ ผมก็บังคับบ่ได้ แล้วแต่พี่น้อง ตัดสินใจเอา ผมก็เฮ็ดให้มึงได้ซ้ำนี่แหละครับ สูตรก็คือสูตรครับ เฮ็ดย้อนหลังนี่ถือตลอดแล้วครับพี่น้อง ก็เดินหน้าจักสิเป็นจั่งใดบอกบ่ได้ ก็ตามสถิติแล้วก็ ถือตลอดครับ พี่น้องใส่ดุลพินิจเอา ครับคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่น้องสุขุสุคนครับที่เขามากดติดตามกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ให้ครับ ผู้ที่เข้ามาใหม่ก็ ให้กดติดตามครับกดกระดิ่งครับ เพื่อสิได้รับ เตือนจากทางช่องเวลาลงคลิปใหม่ๆครับ พี่น้องก็สิได้รู้ว่ามีคลิปใหม่ลง ครับขอบคุณครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ